เดดซีเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ตั้งอยู่ระหว่างประเทศจอร์แดนทางทิศตะวันออกและประเทศอิสราเอล เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำที่เค็มที่สุดในโลก และยังเป็นจุดต่ำสุดของโลก ด้วยระดับพื้นผิวที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลกว่า 400 เมตร 1,300 ฟุต ด้วยความเข้มข้นของเกลือสูงในทะเลเดดซีทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ จะสามารถอยู่รอดได้ด้วยเหตุนี้ จึงได้ชื่อว่าเดดซี อย่างไรก็ตามโคลนและเกลือที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุทำให้ถูกนำมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการบำบัดและเสริมความงามเกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ เกิดขึ้นเป็นเวลาหลายล้านปีในลักษณะของหุบเขาเกิดรอยแยก ซึ่งเป็นรอยแตกขนาดใหญ่บนแผ่นเปลือกโลกขณะที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวแมกมาก็ผุดขึ้นมาจากชั้นเนื้อโลก และแข็งตัวทำให้เกิดแผ่นดินใหม่ เมื่อเวลาผ่านไปหุบเขาที่แตกแยกก็เต็มไปด้วยน้ำจากมหาสมุทรอินเดียทำให้เกิดทะเลแดงนั่นเอง ทะเลเดดซีตั้งอยู่ตรงเขตแดนประเทศจอร์แดนและอิสราเอลกำเนิดมาจากแม่น้ำจอร์แดนเป็นสายหลักไหลมายังพื้นที่ของทะเลเดดซีนี้ และด้วยความที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลอื่นอีกน้ำในทะเลเดดซีจึงระเหยออกไปเองด้วยอุณหภูมิอันร้อนระอุในบริเวณนั้น แถมฝนตกน้อยด้วยแล้วก็เติมขึ้นมาใหม่ จากแม่น้ำจอร์แดนที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุอย่างโซเดียมหรือแมกนีเซียมแล้วก็ระเหยไปอีกเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนตัวทะเลเดดซีสะสมแร่ธาตุและเกลือมากขึ้นขึ้น จนปัจจุบันมีความเค็มมากว่าน้ำทะเลทั่วไปถึงเกือบ10 เท่า โดยทะเลเดดซีมีส่วนผสมของเกลืออยู่ที่ 34.2% ข้อมูลปี 2011 หรือหมายความว่าในน้ำทะเลเดดซี 1 กิโลกรัม จะมีเกลือละลายอยู่ถึง 342 กรัมกันเลยทีเดียว ในขณะที่น้ำทะเลทั่วไป มีส่วนผสมของเกลืออยู่ที่ประมาณ 3.5% หรือหมายความว่าในน้ำทะเลทั่วไป 1 กิโลกรัม จะมีเกลืออยู่ 35 กรัมเท่านั้น ด้วยความเค็มขนาดนี้ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ สามารถอยู่ในทะเลเดดซีนี้ได้ยกเว้น เชื้อราและแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น และนั่นก็เป็นที่มาของคำว่าเดดซีหรือทะเลมรณะนั่นเองแถมมันยังมีอีกสมญานามหนึ่งว่าเป็นทะเลที่ไม่มีวันจม ด้วยเนื่องจาก ความเข้มข้นของเกลือละลายอยู่สูงทำให้คนสามารถไปลอยน้ำในเดดซีได้อย่างสบายๆเลย